เปิดแพ็คแอ็คสายฟรี อี พี ที่สิบนะครับผม วันนี้ครับผมมีทั้งแต้มลีกแต้ม rank เพชรและก็ต่อเวลาพิเศษกันเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาเปิดให้กองแช่งทั้งสายฟรีแล้วก็ เอฟ ซี ที่ติดตามผมนะครับมาดูครับว่าคนดวงดีเขาเปิดแพ็คกันยังไงนะครับผม Let's go เอาล่ะครับผมแล้ววันนี้ครับเปิดแพ็คแอ็คสายฟรี อี พี ที่สิบของเราก็เรียกว่าเดินทางมาถึง อี พี ที่สิบกันก็ไกลกันพอสมควรนะสำหรับการเปิดแพ็คแอ็คสายฟรีก็จะเป็นการเปิดแพ็คทั้งแต้ม rank ตรงนี้นะครับผมนี่ครับแต้ม rank ผมมีอยู่ สี่หมื่น กว่าเลยนะแล้วก็เป็นเพชรอีก สี่หมื่น ครับส่วนแต้มลีกผมมีอยู่ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน แต้มกันเลยทีเดียวนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเปิดทั้งหมดให้ทุกคนได้ดูนะครับผมแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปใช้พวกแต้มลีกหรือว่าแต้ม rank เปิดเนี่ยผมขอเปิดเป็นแพ็คที่เขาให้เป็นของขวัญสำหรับการไต่ rank ของเรานะครับผมคือตรงนี้มันเป็นแพ็คฟรีนะครับผมเดี๋ยวเราไล่เปิดกันไปทีละอันแล้วดูกันยาวๆเลยครับวันนี้ผมบอกเลยว่าได้ดูแบบจุใจแน่นอนนะครับผมและกองแช่งกองอะไรก็ช่างนะเชิญถ้าวันนี้นะผมขอลั่นไว้เลยถ้าวันนี้ผมเปิดได้หนึ่งร้อยเจ็ดขึ้นไปนะผมจะย่อยทิ้งให้หมดนะครับผมคุณฟังผมไว้หนึ่งร้อยเจ็ดขึ้นไปผมย่อยทิ้งให้หมดเดี๋ยวเราไปดูของขวัญมือสมัครเล่นดิวิชั่นแพ็คแรกเรียกว่าไล่เกลือพวกแพ็คฟรีผมคิดว่ามันน่าจะตรง rate นะอันนี้ขอแค่ให้มัน walk ให้มัน walk ก่อนนะครับผมสำหรับแพ็คของฟรีของเราไป นี่เฮ้ย walk มา walk มา ที เอส ฝรั่งเอ้ยอันนี้ฮอลแลนด์นะโอ้โหใครวะโอ้ยเป็นแรงครับแต่ถ้าธงอย่างนี้มาเมื่อกี้เป็น เอส ที ผมเรียกได้ว่าฟานบัตเทนมาแน่นะครับผมแต่ว่าได้ร้อยสองอะก็เกือบเกือบตรงเกือบเกือบตรง rate นะ <laughs> เกือบเกือบตรง rate ครับอ่ะแล้วก็เป็นหนึ่งร้อยหนึ่งถึงหนึ่งร้อยเก้านะครับผมก็จัดไปเลยได้ร้อยเจ็ดขึ้นผมบอกเลยว่าผมย่อยทิ้งแน่นอนนะครับผมไป let's go เย็ดเคแพ็คนี้ไม่ walk ว่ะไม่เป็นไรแพ็คฟรีต่อไปกันเลยครับหนึ่งร้อยสองถึงหนึ่งร้อยเก้านะครับผมถ้าตัวแบบว่าบัตทงบัตเทนมานี่ผมบอกเลยว่าผมแลกแต้มทิ้งแน่นอนขอแค่ walk พอร้อยสองมัน walk อยู่แล้วนี่ใช่ไหม walk ขอดูธงเป็นเฮ้ยฝรั่งเศสโอ้ยถ้า แอล ดับเบิลยู นี่เชอรี่ยองลีแน่นอนนะครับผมเป็นโทริโซ่ร้อยสามนะได้ติดแต้มนะก็เรียกว่ายังเหมือนเกือบเกือบตรงเพิ่มขึ้นมาอีกแค่ over เดียวและมาเชเดี๋ยวผมไปเก็บทีหลังแล้วกันนะครับผมส่วนนี่ครับร้อยสามถึงหนึ่งร้อยเก้าครับไปไปแบบเร็วเลยของฟรีของฟรีของฟรีมันนี่ไงไม่ต้องรอจัดไปไอ้หนุ่ม walk สวยๆขอธงสวยๆธงโอ้ ร้อยห้าไป ร้อยห้าไปอุ้ยร้อยหกโอเค ร้อยหกก็ยังถือว่าโอเคครับฮอยบีอ่ะเอาละครับผมและเราไป แพ็คสุดท้ายกันเลยนะครับโอ้โหผมต้องขออภัยเสียงผมนะเพราะว่าเพิ่งหายไม่สบายครับเพิ่งหายป่วยมานะครับก็ ทำคลิปให้ดูนะครับผมเป็นร้อยสี่ถึงหนึ่งร้อยเก้านะครับผมอันนี้มาไปแบบรวดเร็วเลยละกันนะครับผมอันนี้ขอสัก หนึ่งแสงพอนะครับกดที่แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์และวอล์กมาเป็นโอเวอร์ร้อยเจ็ดร้อยแปดไปโอ้โหอันนี้ทีมชาติอะไรวะ โมนาโก ร้อยหกเหรอ โอ้โห ซิงเกิลตรง rate ร้อยสี่ ไอเวน โอ้โหจะมาโชว์แอคหน่อยแม่งจะเกลืออีกแล้วโอ้โหเสียงขออภัยเรื่องเสียงด้วยนะครับเอาละครับผมเดี๋ยวผมมาลุ้นแพ็คนี้ก่อนเลยครับร้อยห้าถึงหนึ่งร้อยเก้านะครับผมแพ็คนี้ใช้ หนึ่งหมื่น แต้มลีก จะตรง rate หรือเปล่า ไป let's go ตรง rate หรือเปล่าอันนี้จะเป็นร้อยห้าหรือเปล่าถ้าแพ็คร้อยห้าถึงร้อยเก้านี่ยังเป็นร้อยห้านี่ผมบอกเลยว่าคลิปนี้แม่ง น่าจะเกลือ ไป let's go ฝรั่งเศส แอล ดับเบิลยู จี เค ใครวะโอ้โห ตรง rate ปะเนี่ย ตรง rate นะครับผม มาดันด้านะครับตรง rate หนึ่งร้อยห้าครับโอ้โหใช้ตั้งหมื่นใช้ตั้งหมื่นตรง rate เฉยอ่ะมาลุ้นแพ็คนี้ต่อเลยหนึ่งร้อยสองขอเปิดสามเลยแล้วกันนะครับผมมา ผมหวังว่าสามแพ็คนี้มันจะ ไม่ตรง rate นะครับผม สามตัวของเรา ไปตามคอนเซปต์ช่องเราไม่ต้องมีแสงแล้วมันจะดีเองนะครับผม โอ้โห จี เค หรือว่าตัวเดิม โมนาโก โอ้ ซิงเกิล ไส้ในโอ้โหร้อยสอง เย้อะไรวะตรง rate วะตรง rate วะอันนี้จะเป็นสองแพ็คนี้จะเป็นแพ็คขายได้แล้วนะครับผมผมคิดว่าเปิดห้าแพ็คไหมสองแพ็คนี้ขายได้ไม่เอาร้อยหกขอดูราคาหนึ่งร้อยหกมันราคาเท่าไหร่วะราคาร้อยหกตอนนี้โอ้โห ก็พันอยู่นะพันอยู่นะเอาไว้สองแล้วกันสองแพ็คครับสองหมื่นแต้มจัดไปแพ็ค limited คู่แข่งดิวิชั่นสอง มา ร้อยหกมาหน่อยขอบวกตังค์หน่อยดิ โอ้โหทีมเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โหร้อยสาม ร้อยสามสองตัวโอ้โหถึง ยังไม่ถึงร้อยเอ็มเลยสองตัว สองหมื่นแต้มเหลือเชื่ออ่ะเหลือแพ็คนี้ แพ็คนี้ได้ห้าขอเปิดที่ละสองแล้วกันเก้าเก้าถึงร้อยหก นะครับผมคาเวอร์ชั่น มา นี่ตาม step ครับตาม concept เราห้ามมีแสง โอ้โหเขียวมาเลย เขียวมาก็ข้ามดิโอ้โหสิบห้าเหลืออยู่หกพันโอ้โหไม่พอสามแพ็คว่ะอ่ะสองแพ็คห้าพันจัดไปตรง rate หรือเปล่าขอสูงสูงกว่า สักร้อยสามร้อยสี่ได้ไหมไป อือหือ เขียวปีมาเลย เขียวปีมาเลยโอ้โหเข้ากัน ตรง rate แม่งกะไม่ให้แบบว่าพวกสายฟรีรวยเลยนะสำหรับ อี เอ นะ โอ้โหเหลือเชื่อ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม จัดไปครับแต้มลีกตรงนี้ผมจะเปิดได้ที่สามแพ็คนะร้อยสองถึงหนึ่งร้อยเก้า จัดไปครับมาดูกันครับว่าแต้มลีกเขาจะล็อกมาให้เราตรง rate เหมือนแต้ม rank หรือเปล่า โอ้โหไททัน อะไรอยู่เนี่ยซีบี อานาเซอร์โอ้โหลาปอสเหรอ ลาปอสร้อยสองตรง rate ตัวที่หนึ่ง ไป ไปแบบเร็วๆครับไปแบบเร็วๆเลย โอ้ยทีเอสมาโอ้โหทีมชาติอะไรวะเนี่ย ซีบี โอ้ฟิจินุด ใคร ร้อยห้าครับโอ้เป็นแฮงโก้ดีใจทำไมร้อยเจ็ดร้อยแปดยังไม่ออกเลยวะ ร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยเก้านะยังไม่มีออกมาสักหนึ่งแพ็คเลยนะครับผม มา หนึ่งหมื่นแต้มลีก ปับ ทีเอสไปโอ้โหเขียวปีเขียวปีข้ามเลยโอ้โหตูเล่ ตูเล่ร้อยสามสามหมื่นแต้มลีกก็หมดไปแล้วครับผมเหลืออีกหนึ่งแสนนะอีกหนึ่งแสนนะครับผมผมหาแพ็คที่มันเปิดได้นี่ครับหนึ่งร้อยสามถึงหนึ่งร้อยเก้าแต้มลีก สามหมื่นแต้มลีกตรงนี้มึงตรง rate มึงจะตรง rate ทุกอันเลยไม่ได้นะเว้ย อี เอ ขอหน่อย จัดไป แพ็คนี้ผมจะขอสัก สองแสงแล้วกัน แสงที่สองนะครับผมก็นี่หลอก หลอก อี เอ เพื่อที่เราจะได้ตัว ฮอลแลนด์ แอล บี โอ้โหแจก ฮาโตะเหรอ โอ้ฮาโตะร้อยสี่ ไอ้เหี้ยวันนี้เกลือจังวะเกลือจังวะวันนี้ ไม่เป็นไรครับเรามีเพชรอยู่อีกสี่หมื่นผมเปิด สามพัน เพชรก่อนเลย สามพัน เพชรที่ โอ ที เอส จัดไปครับ สามพัน เพชรโบนัสนักเตะซื้อขายไม่ได้ มาดูกันครับว่าตัวนี้จะออกหรือเปล่า ไป ขอแอคหน่อยแพ็คนี้ขอแอคหน่อย โอ้เหี้ยตัวเดิมเลย ซิงโก้ ซิงโก้ แฮตทริกซิงโก้ไปแล้วนะครับโอ้ซิงโก้สามตัวกูเหลือจะเชื่อโอ้ อะไรวะเนี่ยแต่ว่าเรายังเหลืออีก สามหมื่นเจ็ดพัน ไง สามหมื่นเจ็ดพัน เอาไว้ก่อนนะครับผมเราไปเปิดเป็นทางด้านของ ต่อเวลาพิเศษกันก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับเพจอีก สามหมื่นเจ็ดพัน เดี๋ยวเราไปเปิดนะผมจะมาเปิดเป็นแพ็คนี้ครับ นี่ครับ สองพัน ห้าร้อย แต้มนะครับผมผมเปิดได้แค่สองนะเพราะว่าผมแลกไว้สองนะลุ้นนะมาลุ้นกันแต่ผมว่าส่วนใหญ่มันน่าจะออกเนี่ยเก้าหกร้อยร้อยห้าเนี่ยแม่งไม่น่าไม่น่าเกินนี้หรอก มา ขอดูตัวแจ่มๆโผล่มาหน่อย นี่กูบอกแล้วเฮียมันมาเก้าหกร้อยห้าแน่นอนเนี่ยประมาณนี้แหละ นะครับ เนี่ยประมาณนี้ เนี่ย บอก เหลือสามหมื่นสี่นะครับผมผมจะเปิดเป็น เจ็ดพันห้าร้อย เพชรละกันร้อยหนึ่งถึงหนึ่งร้อยเก้าเอออันนี้เป็นซื้อขายได้นะครับได้สองแพ็คนะสองแพ็คตรงนี้ใครจะไปรู้ร้อยกงร้อยเก้าที่ขายได้มันอาจจะออกก็ได้นะ เออนี่ไงเป็นไง อีกแพ็คละกันนะคือไม่ขอเหี้ยแล้วขอให้แม่งวอล์กพอขอให้มันวอล์กพอนะครับผมปึ้ง ไม่มีแสง ปั๊บมาแสงที่สองจัดไป ขอให้วอล์กวอล์ก ไปตายเหลืออีกหนึ่งหมื่นเก้านะครับผมขอให้แม่งวอล์กก่อนตอนเนี้ยมาผมว่าหมื่นห้าเนี่ยแม่งวอล์กละได้หนึ่งแพ็คนะครับแล้วเราก็จะเหลืออีกสี่พันสายฟรีดูไว้สายฟรีดูผมไว้นะ เปิดแพ็ค แอคสายฟรีมาสิบ อี พี อะผมรู้สึกว่าผมได้ประมาณ สองสาม อี พี เนี่ยสิบ อี พี แล้วนะ อี พี ที่สิบ วอล์ก สวย โอ้โหเฮียตัวเดิมเลยชื่ออะไรวะตัวเมื่อกี้จำไม่ได้ โอ้ยแรง เหลือ สี่พัน ใช้ให้หมดไป เก้าเก้า ถึง หนึ่งร้อยเก้าจัดไป สี่พัน เพชรสุดท้ายของเราสำหรับเปิดแพ็ค X สายฟรี อี พี ที่ สิบ วันนี้นะครับผม อี พี นี้ ถ้าแพ็คนี้เกลือก็คือ เข็มปีนะ อี พี นี้นะเข็มปี อันนี้วอล์กเลยวะโอ้โหวอล์กสงกรานต์บราซิลเอ เอซีบีปารีสไอ้นี่อ่ะมากินยอดเหรอใช่ปะ โอ้โหไม่ใช่ร้อย โอ้ เออไม่ใช่แพ็คสงกรานต์ไอ้เหี้ยคานิวาลสงกรานต์มายังไงวะเนี่ย คานิวาลนะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเปิดแพ็คแอ็กสายฟรี อี พี ที่สิบนะครับผมหวังว่าเรา เอฟ ซี น่าจะชอบนะแล้วก็สายฟรีน่าจะชอบหรือว่าสายแช่งก็น่าจะชอบเหมือนกันเพราะว่าแม่งเกลือทุกแพ็คเลยนะที่เปิดโอ้โห อี เอ นี่กะว่าจะให้สายฟรีร่ำรวยกันเลยเหรอครับเนี่ยก็ใครที่เปิด ที่แบบได้ตัวดีๆกว่าผมก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ครับแต่ผมแม่งเกลือมาหลาย อี พี แล้วนะแม่งไม่ได้แอคมาหลาย อี พี แล้วเนี่ยสิบ อี พี ผมแอคไป สาม สี่ อี พี สามมั้งไม่ถึงครึ่งด้วยก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงตรงนี้ครับถ้าคุณดูถึงตรงนี้แสดงว่าคลิปผมสนุกมากหรือว่าคุณอาจจะนั่งสะใจเพราะว่ามันเกลือนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมตรงนี้ด้วยนะครับผมและ คลิปเก่าๆก็สามารถ คลิกตรงนี้ได้เลยนะครับผมเสียงผมอาจจะแปลกๆหน่อยครับเพิ่งหายป่วยกลับมาครับก็อย่าลืมกดติดตามกันเยอะนะครับคลิปนี้ก็บอกเลยว่า ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ ไปเลย เกลือชิบหาย